คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ มาครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมเออวันนี้เราก็หลุดเข้ามาอยู่กันในค่าย พี จี กันอีกแล้วนะคุณผู้ชมมาครับผม วันนี้เราก็มาลุยเทพลาอนุบิสกันสักหน่อยหรือ Egypt Book of Mystery กันนั่นเองนะคุณผู้ชมมาครับผม ไปโอ้โหเซ็งจังเลยช่วงนี้ผมบินเก่งไม่รู้จะทำยังไงแล้วคุณผู้ชม แต่มันก็ต้องลงครับผมเดี๋ยว เอฟ ซี จะหายหมดหน้าไปลุยเลยดีกว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม เหมือนเดิมเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามครับผมรับชมความสนุกและความบันเทิงของท่านเท่านั้นนะครับ เออไปดูผมอย่างเดียวพอ เดี๋ยวผมก็จะลงให้ฟังนะแล้วที่ใครอยากดูเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะจัดให้นะคุณผู้ชม เออคอมเมนต์กันเข้ามาเลย ผมก็ไม่รู้จะเล่นเกมไหนแล้วเออลงวนไปซ้ำๆไปมาอยู่เนี่ยลงแต่ค่าย พี จี ผมอะ เอฟ ซี พี จี ตัวจริงหรือเปล่า <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยไปสิบรอบผม อันนี้แหละ ไปครับผมอืมเอาเลยเปิดท้ายมาก็เทพลามาเลยครับผมเอ้ยเทพลาหรืออนุบิสวะตัวเนี้ย โอ้ยเรียกสลับกันไปมั่วแล้วเออเอาเอาเข้าไป อย่างเงียบสิพี่เฮ้ย อียิปต์ฮัลโหล นายอยู่หรือเปล่าเสกสวยๆดิโอ้โหดูเสกสิ อะไรครับเนี่ยอย่างนี้ผมก็เจ๋งสิ ไปครับผม สู้ได้เท่าที่สู้แล้ววัยรุ่น โอ้โหดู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 เออเอามางูมาเถอะไม่มาเหรอมาเถอะโอ้โห ถ้าเปลี่ยนเป็นงูนะเอ้ยยังได้อยู่นี่ว่าเอ้างูมาแล้วครับผมสวยดีจังหวะนี้ปื๊บเขาให้เอา เอาเรื่องฮะ ยังไงเคเออ ยังไงครับผม เรียบร้อย ไปคุณผู้ชม ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเออเดี๋ยวผมจะมีช่องใหม่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะช่องใหม่เดี๋ยวผมจะทำช่องใหม่แล้วมันบินเก่งครับผมช่วงนี้ เดี๋ยวจะแบ่งไปลงช่องอื่นมั่งครับผม บินไม่พักเลยทีเดียว โอ้โห เรียบร้อยมา เดี๋ยวผมก็จะมีช่องใหม่มานะเดี๋ยวผมจะแปะให้คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงครับผมไม่ได้หายไปไหนแน่นอน เออยังมีคลิปให้ชมกันทุกวันนะ เออเซ็งจัง ไปครับผมยังลุยกันต่อขออีกหน่อยครับผม แต่นี่ก็พอก็ได้แล้วนะเนี่ยคุณผู้ชม ก็ โอเคแล้วนะผมว่า เออแต่คนมันหลันน่ะ อยากลุยต่อคนมันหลันเอาเด้เอาเด้ ไหลเปล่าไหลเปล่าโอ้ยวายสามตัวไม่มีประโยชน์ไอ้บ้าเอ้ย ก็ไม่น่าจะไปต่อแล้วล่ะครับผม ขอตัวไปนอนก่อนดีกว่าคุณผู้ชมโอ้โหวันนี้ช่วงนี้นอนเช้าตลอดเลย ไม่ห่วงสุขภาพเลย เฮ้ย ตัวไปพักผ่อนก่อนดีกว่าครับผมเออเดี๋ยวจะไม่มีแรงมาทำคลิปให้ คุณผู้ชมดูนะครับผมวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่า สวัสดีครับฝันดีวัยรุ่นอีอี